มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้เล่าถึงการวิจัยอยู่ที่โคราช ทีนี้เราจะมาต่อครับ เป็นเรื่องราวของ ข่าวคราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวเราครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ และก็เป็นข่าวที่นำเสนอมาต่อเนื่องด้วยนะครับ ในในสื่อนะฮะ แต่ว่าผมเองเพิ่งนำเสนอข่าวนี้เป็นครั้งแรกครับ เป็นข่าวเรื่องราวของความขัดแย้งกันในองค์กรนะครับ ในอบต.และก็มีการทำร้ายร่างกายด้วย ถึงแม้ว่าเจ้าตัวบอกว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุ แต่ก็พยานบอกว่ามันบ่แม่นครับผม มันบ่แม่นนะครับ เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายครับ มีพยานรู้เห็นครับ นี่ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็เกาะติดสถานการณ์อย่างนี้ครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าพยานยืนยันครับ นายกอบต.โหดจริงครับแน่ของแท้ต้องโหดนะครับ นี่ฮะ ทางด้านผอ.คลังครับ ยืนยันว่านายกอบต.โหดบีบคอทำร้ายข้าราชการสาวจริง ขณะเจ้าตัวเตรียมพบตำรวจครับนะฮะเดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้าตามมานะครับ เมื่อวานนี้ครับเป็นความคืบหน้าในกรณีที่นางสาวนันทวดีนะครับอัคบุตรอายุ สามสิบเก้า ปีครับตำแหน่งก็เป็นนักพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับกองสวัสดิการสังคมอบต.แห่งหนึ่งในเขตอำเภอราศีสไลยครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พร้อมทนายความเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจเอกปรีชานาคาแก้วพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรราศีสไลยเพื่อให้ดำเนินการคดีอาญาต่อนายพีรพงศ์ศรีอนันต์กูลครับอายุห้าสิบหกปี คนนี้เป็นใครครับ คนนี้เป็นนายกอบต.ดูครับ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดู เหตุว่าทำร้ายร่างกายบีบคอกระชากร่างและก็ผลัก และก็ทุ่มลงกับพื้นได้รับบาดเจ็บฟกช้ำไปทั้งตัวและก็กระดูกนิ้วเท้าแตกครับ โดยมีเจ้าที่อบต.เห็นเหตุการณ์หลายรายและก็ได้เข้าไปห้ามปราม คาดเหตุไม่พอใจที่นางสาวนันทวดีไม่เซ็นมอบงานก่อสร้างถนนที่ไม่เป็นไปตามรูปรายการตามสัญญาครับ และก็ต่อมานายกอบต.ดูก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้มีการบีบคอหรือว่าทำร้ายร่างกายนางสาวนันทวดีแต่ประการใดครับแต่ว่านางสาวนันทวดีพลัดตกบันไดบาดเจ็บเองมั้งครับโอ้ยครับผมนะครับแล้วก็ออกไปข้างๆคู่ๆเนาะ แล้วก็ส่วนสาเหตุของความขัดแย้งครับไม่ได้เกิดจากปัญหาเรื่องของการว่าเซ็นไม่เซ็นสัญญารับมอบงานครับแต่เกิดจากปัญหาส่วนตัวที่เคยคบค้ากันมาแล้วก็เลิกรากันไปครับ ตามที่สื่อเสนอข่าวไปโมเมนต์ครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวครับนะครับเคยคบค้ากันมาก่อนครับแล้วก็เลิกรากันไปเนี่ยออกเป็นแนวนั้นเลยครับแล้วไม่ได้บีบคอไม่ได้ทุ่มอย่างที่เป็นข่าวด้วยครับไม่ได้ทำร้ายร่างกาย แต่ว่าพยานเห็นบอกว่าโมเมนต์นะแล้วบีบคออีดีนั่นแหละครับผม แล้วล่าสุดนี้ที่บ้านหนองดุมครับตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งก็เป็นบ้านของนางสาวณัฐวดีอัครบุตรอายุสามสิบเก้าปีครับพบว่านางสาวณัฐวดีอยู่ในช่วงลาป่วยตามใบรับรองแพทย์ที่ให้ พักรักษาตัวนี้เบื้องต้นนี้เจ็ดวันครับโดยยังคงมีอาการบาดเจ็บตามร่างกายที่ปวดช้ำไปทั้งตัวไม่นับหัวใจที่ร้าวรานนะครับที่โดนทำร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหัวเข่าทั้งสองข้างและก็บริเวณนิ้วก้อยเท้าข้างขวาครับเนื่องจากว่ากระดูกนิ้วเท้าแตกครับ ซึ่งก็มีนายใบอัครบุตรอายุแปดสิบสี่ปีซึ่งก็เป็นคุณพ่อและก็ญาติพี่น้องคอยดูแลช่วยเหลือครับคุณพ่ออายุแปดสิบสี่ปีแล้วนะครับ โดยทางด้านนางสาวนันทวดีได้โทรศัพท์ไปหานาง ทิพวดีสุรเสียงครับผอ.กองคลังอบต.ดูเพื่อให้ผู้สื่อข่าวสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่านางทิพวดีเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดและก็ได้เข้าไปห้ามปรามไม่ให้นายกอบต.ดูทำร้ายนางสาวนันทวดีครับ โดยทางด้านท่านผอ.กองคลังอบต.ดูก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าขณะเกิดเหตุนี้ตนกำลังปฏิบัติราชการอยู่ตามปกติและก็ได้เดินออกมาบริเวณทางขึ้นบันไดปรากฏว่าเห็นนายพีรพงศ์ศรีอนันต์กูลนายกอบต.ดูครับใช้มือทั้งสองข้างนี่บีบกับที่บริเวณคอของนางสาวนันทวดีและก็ลากร่างกายของนางสาวนันทวดี ลงจากบันไดแล้วก็ผลักให้ล้มลงกับพื้นครับตนกับเพื่อนร่วมงานที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปห้ามปรามครับไม่ให้นายกอบต.ดูทำร้ายร่างกายแม่ลำพังแค่ผู้ชาย ทำร้ายผู้หญิงนี่ก็สังคมก็รับไม่ได้แล้วครับอันนี้เป็นผู้บังคับบัญชาด้วยยังทำร้ายร่างกายในสถานที่ราชการด้วยทีนี้ครับโอ้ และก็ได้มีการดึงตัวนะครับนางสาวนันทวดีนี้ออกมาครับขณะนั้นนายกอบต.ดูนะครับกำลังโกรธครับหัวฟัดหัวเหวี่ยงครับได้เดินออกไปขึ้นรถยนต์ครับแล้วก็ขับออกไปจากอบต.ดูครับ ซึ่งตนเองก็ได้ให้การต่อพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรราศีสไลยตามเหตุการณ์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตามที่เล่าให้นักข่าวฟังครับนะครับ ทีนี้นักข่าวเองก็ได้ตามเรื่องนี้ครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของทางด้านท่านนายกอบต.สักนิดหนึ่งนะฮะอันนี้คือผู้ที่เสียหายนางสาวนันทวดีนะครับตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเจ็ดวันเบื้องต้นนะครับมีคุณพ่อและก็ญาติคอยดูแลอยู่นะครับ อันนี้ก็คือทางด้านนางสาวนันทวดีให้นักข่าวเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับให้ลองสอบถามรายละเอียดดูจากผอ.กองคลังครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็คือนายกอบต.ดูแหละครับคนนี้ครับนี่ อายุอายุห้าสิบกว่าปีรูปร่างก็สันทัดดูหน้าตาก็ยิ้มแย้มนะเหมือนกับคนที่อารมณ์ดีครับแต่ว่าโหดเหมือนกันครับ นักข่าวเองก็บอกว่านายพีรพงศ์ศรีอนันตกูลนะครับนายกอบต.ดูก็บอกว่าได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรราศีสไลยครับเพื่อเข้าให้ปากคำและก็แก้ข้อกล่าวหาในวันที่สิบสี่กันยายนเวลา เก้านาฬิกาแต่ตนเองก็ได้ประสานงานกับทนายความจึงได้รับแจ้งว่าช่วงเช้าติดภารกิจที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษครับดังนั้นจึงได้ขอเลื่อนไปเป็นเวลาบ่ายสองของวันที่สิบสี่กันยายนซึ่งตนเองก็พร้อมจะเข้าไปให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนเพื่อแก้ข้อกล่าวหาทั้งหมดเนื่องจากว่าตนเองนี่ยืนยันนอนยันแล้วก็ตะแคงยันนะครับไม่ได้ทำร้ายร่างกายนางสาวณัฐวดีตามที่เป็นข่าวตามตอนที่ถูกกล่าวหาแต่ประการใดเนี่ยระหว่างผอ.กองคลังกับเจ้าตัวนี่ปรากฏว่าปฏิเสธครับ แล้วล่าสุดทีนี้ครับล่าสุดนี้ ปรากฏว่า ทางด้าน นายกอบต.ดูนี้เข้ามอบตัวแล้วครับ ตาม เขาเรียกว่าตามหมายเรียกนะครับตามหมายเรียก เป็นการเข้ามอบตัวเองนะครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าคือบ่ายสองนัดตอนเช้าเก้าโมงนี้ต้องขึ้นศาลที่จังหวัดศรีสะเกษไม่สะดวก ก็เลยขอติดต่อขอมอบตัวตอนบ่ายสองของเมื่อวานนี้ครับนะฮะ ก็ปรากฏว่านะครับ ล่าสุดทีนี้ครับ เดิมทีนี้บอกว่าเก้าโมงเช้านี่คือไม่สะดวกจะต้องขึ้นศาลแต่ว่าปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เวลา สิบนาฬิกาครับ ทางด้าน ที่สถานีสถานีตำรวจภูธรราศีสไลยครับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนายพีรพงศ์ศรีอนันตกูลอายุห้าสิบหกปีนายกอบต.ตู่ดูนะครับได้เดินทางเข้าพบกับร้อยตำรวจเอกปรีชานาคาแก้วพนักงานสอบสวนสผอ.ราศีสไลยครับเพื่อให้ปากคำและก็รับทราบข้อกล่าวหาซึ่งที่นางสาวนันทวดีอัคบุตรอายุสามสิบเก้าปีอาชีพรับราชการตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการกองสวัสดิการสังคมอบต.ดูเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บและก็ข้อหาข่มขู่ทำให้เกิดความหวาดกลัวซึ่งนายพีรพงศ์ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับโอ้ยครับ อย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบพยานไปแล้วสองคนสองปากนะครับซึ่งให้การตรงกันกับนางสาวนันทวดีโดยหลังจากสอบปากคำแล้วเสร็จก็ได้มีการเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องศาลต่อไปครับ โดยทางด้าน ผู้กำกับนะครับก็คือพันตำรวจเอกฉัตรพัฒน์แก้วจันดีครับ เอสงสัยจะเป็นคนตะการพืชผลบ้านเรานะฮะ แก้วจันดีนี่สงสัยจะเป็นลูกหลานท่านบำรุงแก้วจันดีหรือเปล่าไม่รู้นะพันตำรวจเอกฉัตรพัฒน์แก้วจันดีนะครับผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรราศีสไลยก็เปิดเผยบอกว่าคดีนี้ครับพนักงานสอบสวนสผอ.ราศีสไลยครับได้แจ้งข้อกล่าวหานายพีรพงษ์ท่านนายกอบต.ดูนี่สองข้อหานะคุณพรคือหนึ่งทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข้อสองข้อหาข่มขู่ครับ ซึ่งหลังจากถูกแจ้งความดำเนินคดีนายพีรพงษ์เองก็เดินทางเข้ามามอบตัวด้วยตนเองกับพนักงานสอบสวนแต่ก็ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาบ่ฮู้บ่หันไปนอนนาอยู่ครับ จากนั้นพนักงานสอบสวนได้พิมพ์ลายนิ้วมือและก็ปล่อยตัวไปชั่วคราวเนื่องจากว่าผู้ต้องหานี้เข้ามามอบตัวด้วยตนเองครับจึงไม่ต้องประกันตัวแต่ประการใดครับ ทีนี้ก็ย้อนกลับไปทีนี้ครับไปถึงทางด้าน อันนี้ตอนที่เขาไป มอบตัวนะฮะนี่ท่านนายกอบต.ดูนะฮะก็ให้ปากคำแต่ว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ในขณะที่ทางด้าน นางสาวณัฐวดีเองฮะตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพักอยู่ครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับทางด้านพันเอกพัฒนพงษ์แสนภูวาครับนายทหารสังกัดกรมนจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากปปทภาคสามมาเยี่ยมให้กำลังใจกับนางสาวณัฐวดีและก็มีการมอบกระเช้าเครื่องดื่มบำรุงร่างกายให้แก่นางสาวณัฐวดีด้วยโดยได้มีการสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพื่อที่จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยังพักอยู่ที่บ้านหนองดุมตำบลไผ่นะครับอำเภอราศีสไลยครับก็มีนายทหารสังกัดกรมนนี้เข้าไปเยี่ยมที่บ้านพักครับให้กำลังใจนะครับ ผมก็เชื่อว่าคงจะเกิดจากการที่ไม่ยอมเซ็นนั่นแหละครับ นะฮะ ก็เลยทำให้ท่านนายกนี่โมโห ไม่สามารถเบิกเงินได้นะครับทีนี้การที่ไม่ยอมเซ็นเพราะว่าการก่อสร้างไม่เป็นไปตามสัญญาผมเชื่อว่าน้ำหนักตัวนี้น่าเชื่อถือมากกว่าครับคงไม่ใช่เป็นการขัดแย้งโดยส่วนตัวนะครับเคย คบกันแล้วก็เลิกรากันไปแล้วก็ขัดแย้งกันนี่คิดว่าเป็นอาการแถซะมากกว่านะครับของทางด้านท่านนายกครับ ผมเองก็ เรื่องของอบต.นี่ผมเองก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมาเป็นระยะเหมือนกันนะฮะ นะ เป็นการร้องเรียนมาเป็นระยะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการเปิดตำแหน่งการสอบนะครับการโยกย้ายนะครับหรือว่าการ ก่อสร้าง ตัวโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็มีการไม่สุจริตเกิดขึ้นนี่ฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าอบต.นี่ก็จะถูกปปช.นี่เล่นงานมาเรื่องนี้แหละครับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนี่หนักกว่าเพื่อนเลยครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันทางด้านนายกอบต.ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเป็นคนที่มีความรู้นะเข้ามาเป็นนายกอบต.ก็มากขึ้นนะครับแต่ก่อนนี้ทางเจ้าที่เองก็บอกว่าลำบากใจที่ทำงานกับนายกที่จบเพียงแค่ชั้นมัธยมแบบนี้ครับชั้นประถมแต่ว่าปัจจุบันนี้นายกก็จบปตรีปโทแล้วนะครับความรู้ดีขึ้นแต่ว่าพฤติกรรมก็เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องของการ แสวงหาประโยชน์ก็ยังมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะปปช.เองก็เป็นหน่วยงานที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ครับ อ่ะก็ขอให้กำลังใจคนทำงานนะครับไม่ว่าจะคือคนที่เป็นนายกอบต.ที่เขาดีนะครับก็มีไม่น้อยครับแต่ว่าเข้ามาแสวงหาประโยชน์ก็มีไม่น้อย สาเหตุที่เข้ามาแสวงหาประโยชน์ก็ไม่ใช่เพราะอะไรล่ะครับก็เป็นเพราะว่าการเข้ามาต้องใช้ต้นทุนสูงครับ ทีนี้พอเข้ามามีต้นทุนสูงก็จำเป็นต้อง นะฮะก็ต้องมีการความความจำเป็นที่จะต้องถอนทุนคืนครับมันก็เลยเป็นที่มาและต้นทุนสูงนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับก็เอามาจ่ายให้แก่พี่น้องป้องปายนี่แหละครับผมนี่ฮะส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากพี่น้องป้องปายเรานี่นะครับคือเขาใช้เงินทุนสูงนะครับก็ต้องมีการถอนทุนครับถ้าเผื่อเราไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงปัญหาดังกล่าวก็ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นวัดกันที่ความรู้ความสามารถฝีมือกันจริงๆครับแต่มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของอุดมคติก็ว่าไปนะครับสูว่าสันผู้บ่เคยลงสมัครบ่ฮู้หรอกว่าผู้ใดอยากจะแจกเงินผู้อื่นนะครับถ้าแจกแล้วถ้าแจกแล้วได้มันก็พอแจกได้แจกแล้วบ่ได้มันก็บ่พอแจกนะครับพอแจกแล้วได้มากก็ต้องหาทุนคืนแล้วตอนนี้ครับผมนะฮะผลสุดท้ายก็มาลงอยู่ที่เรื่องนี้แหละครับผมแต่ว่าถ้าเผื่อใครจะซื้อบ้านนะครับนี่แนะนำไปเลยครับโครงการนี้ครับเจริญทรัพย์นะครับตอนนี้เจริญทรัพย์นะครับเขาจะมีโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นนะครับทั้งหมดตอนนี้สามโครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกนี้เขาเรียกว่าโครงการอยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยเป็นโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นหน้าบ้านตำแยนะครับแล้วก็โครงการที่จะเกิดใหม่เร็วๆนี้มีด้วยกันสองโครงการครับคือหนึ่งโครงการอยู่ที่เยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยมครับซอยรุ่งโรจน์ครับแล้วก็สองคือโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นนะครับโครงการที่สามอยู่ที่บ้านจันทร์ครับวารินชำราบเลยซอยเอ่ออยู่ด้านข้างของตั้งสุดเสงเฟอร์นิเจอร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าหลังคานี่คือทรงปั้นหยาครับแล้วก็สีออกมาแม่ดูดีมากเลยนะครับเป็นสี dark grey ครับสวยงามมากครับแต่ก่อนนี้จะเป็นหลังคาสีส้มสีเหลืองนะอ่าสีแดงแบบนี้ครับตอนนี้เขาเปลี่ยนโทนใหม่แล้วเป็นสีเทาดำเป็นสีเทาดำนะครับดูแล้วก็แม่ดูสง่าสวยครับผมสามารถจอดรถได้สองคันเลยนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางเมตรครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้ถ้าเผื่อเป็นที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับเลยยิงเยื้องกับโตโยต้าดีเยี่ยมนี่ครับจะมีทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบห้าแปลงแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นที่บ้านจันทร์นะครับจะมีทั้งหมดแปดสิบห้าแปลงครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้ครับเลือกเลือกซื้อเลือกจับจองพื้นที่ได้นะครับนะฮะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วก็มีหนึ่งห้องครัวห้องทานอาหารห้องรับแขกนะครับแล้วก็มีห้องนอนนี่สามห้องนอนนะครับพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากครับจอดรถได้สองคันนะครับแล้วก็ออกแบบอย่างสวยงามด้วยท่านสามารถติดต่อได้นะครับถ้าเผื่ออยู่ที่วารินนะครับหลังตั้งสุเสงเฟอร์นิเจอร์บ้านจันทร์วารินชำราบนะครับมีทั้งหมดแปดสิบห้าแปลงด้วยกันติดต่อหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด กับคุณสุนันท์นะครับส่วนทางด้านตัวซอยรุ่งโรจน์มีทั้งหมดยี่สิบห้าแปลงครับนะฮะยี่สิบห้าแปลง ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยครับซอยรุ่งโรจน์ครับและก็ถ้าเผื่อซื้อวันนี้จองวันนี้ครับแถมฟรีครับแปดรายการมุ้งลวดเหล็กดัดชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตครับเครื่องทำน้ำอุ่นพัดลมดูอากาศห้องน้ำห้องครัวและก็มีการติดตั้งปลั๊กกราวเพื่อความปลอดภัยด้วยย้ำนะครับตอนนี้เจริญทรัพย์โมเดิร์นมีทั้งหมดสามโครงการโครงการแรกอยู่หน้าบ้านตำแยโครงการสองซอยรุ่งโรจน์โครงการสามอยู่ที่บ้านจันทร์ครับติดต่อสอบถามได้เลยครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Hover ครับแรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่นะครับ นั่นคือเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับตัว สามจุดศูนย์ นะฮะเครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าส่วนตัวแรงบิดหนึ่งร้อย สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรมีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดและก็เกียร์ออโต้หกสปีดให้คุณเลือกครับ และก็สองคือ ปรับโฉมภายนอกใหม่หมดจดครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันครับรูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคครับและก็สามนะครับปรับโฉมภายในใหม่เช่นเดียวกัน interior ภายในสวยหรูหราเหมือนหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี หรือว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับหรูหรามากห้องโดยสารกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นครับ และก็ดูแล้วนะครับ ราวกับว่าเป็นรถ เอส ยู วี หรือว่ารถเก๋งครับแต่นี่คือรถกระบะนะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสิบประตูกระบะยกยกสูงหรือว่าจะเป็น ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับแล้วท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ตอนนี้เขามีแคมเปญนะครับซื้อรถกระบะ Isuzu วันนี้ที่ Isuzu ตังปักภาคอีสานขับฟรีสามเดือนครับอ่ะติดต่อสอบถามได้เลยนะครับกับทางด้าน Isuzu ตังปักทั้งสี่สาขาครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการ